เออ ทำไมผมเข้าเกมมาแล้วทำไมเป็นเงี้ย ตอนนี้เราอยู่กันในเกม D D โอเค สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้ ทำไมมันโหลดนานแท้ เฮ้ย อะไรเนี่ย สีขาว สีขาว อุ้ย ฮะ กว่า ผมคาดการณ์ว่าเขาน่าจะทำเกมไม่เสร็จนะ นี่คือเกมกวางโง่ๆฮะ ใช่แล้วมันคือเกมกวางเฉยๆเลย เอ๊ะ อะไรอะ อุ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เสียงมันดังไปเปล่าลดเสียงก่อน เฮ้ย เท่มาก โคตรเท่ เฮ้ย อะไรอะ คืออะไรอะ เอ้ย มัน มันเอาอะไรก็ไม่รู้มายัดตูดผม อุ้ย อะไรอะ มันคืออะไรนี่ จึ๊บ เออ แล้วอันเนี้ย กุญแจเหรอ เราต้องการสามกุญแจเพื่อปลดล็อกอันเนี้ย โอเค อะไร ผมเจอไอเทมอีกแล้วทุกคน เฮ้ย กวางเหี้ยอะไรเนี่ย แหวนแหวนแหวนโอ้โหทำไมทำไมรถมันทำไมรถมันแรงทำลายล้างสูงขนาดนั้นนะโอ้โหเอ้ยเอ้ยรถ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 เป็นไรเดี๋ยวรถเป็นไรเดี๋ยวเอารถคว่ำเอาเอาโอเครถคว่ำครับ อือฮึเฮ้ยแต่เรามีรถใหม่เรามีรถใหม่เฮ้ยผมว่าเดินมันเร็วกว่ารถอีกนะเนี่ยใช่ใช่ใช่แล้วเดินมันก็ทำลายล้างได้ด้วยเออไม่แตกต่างอะไรจากเรือเลยเนาะเฮ้ยอะไรน่ะตัวอะไรน่ะโอ้โหตัวเราทรงพลังมากฮะใครเนี่ย มีลูกบาสนะหยิบมา แล้วก็โยนชุด ชุดใส่ห่วง ชุดใส่ห่วงแล้วนะหนึ่งสองปุ้งเอ้าเอ้าเฮ้ยพอผมเข้ามาใกล้คนแล้วมันมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้อะเขาทำอะไรอะเอ้าแล้วทำไมเขามีเข่าด้วยอะแล้วออกยังไงอะโอเคออกแล้ว แล้วแล้วเขาจะเต้นแบบนี้ตลอดกาลเลยเหรอเขาเขาจะเต้นแบบนี้ตลอดกาลเลยเหรอเอาน่าเศร้าจังโอเค แล้วไอ้บัวเนี่ยเฮ้ยเอ้าทำไมเขาเอ้ย อ๋อ มันเป็นลูกน้อง อ๋อ ไอ้บัวตัวนี้ทำอะไรได้อะ มันเอาไว้ขี่เหรอ มันขี่ได้ทุกคน บัวสมัยใหม่ บัวสองพันยี่สิบแปด แล้ววิธีลงก็นี่ไงลงแบบนี้แล้วก็หยิบกว่า แล้วก็หยิบบัวฮะ แล้วก็หยิบบัวแล้วก็ เอาพกพาได้ นี่เป็นไง เป็นไง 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 ว่าแต่ไอ้แถบ E ข้างบนคืออะไรอะ ยิ่งผมทำลายของแถบ E ข้างบนมันก็ยิ่งเยอะอะ เดี๋ยวผมลองทำลายของเยอะๆหน่อย เฮ้ย ทุกคนผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรอะ ปลาเหรอ มันคือปลาครับ ยี่เดปลา โห ขึ้นได้ด้วย มัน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 ดีกว่าแม่สีนวลไหมอะ เดี๋ยวลองดูหน่อย โอเค แม่สีนวลดีกว่าครับ มา ต่อไปนี้ผมจะตั้งชื่อมันมาแม่สีนวลนะ อ่ะ มานี่ โอเค เอ้า พอแถบเขียวข้างบนเต็มแล้วมัน มันไม่ใช่แถบเขียวที่แถบอันนั้นอะ อะไรอะ ตัวอะไรนี่ ตำรวจเหรอ จี ที เอ จี ที เอ เฮ้ย ขึ้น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  เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เราอยู่ข้างบนครับ เราได้เปรียบ เราอยู่ข้างบน เราอยู่ข้างบน อะไรอะ เฮ้ย นั่นไง แกะ แกะมัน แกะมัน แกะ แกะมัน มัน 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 มันเข้ามาหาผมเหรอ มันเข้ามาหาผมทุกคน เฮ้ย จะทำอะไรอะ จะทำอะไร จะทำอะไร ปิ้ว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 ตายละ พลังแห่งการเดินชน นี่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  พลังแห่งการเดินชน นี่นี่ พลังเดินชน พลังโดนชน นี่นี่นี่ เฮ้ยมันหมดยังอะ มันยังไม่หมด พลังแห่งการเดินชน เอ้ย นี่นี่ โอ้โหทำไมเพลงมัน พลังแห่งการเดินชน เออ พลังแห่งการเดินชน โอเค อ้าว โฆษณาขึ้นเลย
เริ่มแล้วครับทุกคน
โอเคครับ มีแค่นี้เหรอ เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นอะ ผมไม่กล้ายิงมันอะ เออ ไม่เอาดีกว่า ขี่มันช้า มัน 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 มันมีประโยชน์เฉพาะบินอะ เอามา มา มา ไอ ไอตัวนั้นมันคือตัวอะไร เดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยดีกว่า โอ๊ย ทำไมกระโดดสูงเนี่ย กระโดดสูงสูง จึ๊บ อื้อหือ กระโดดสูงฮะ อ่ะ เฮ้ย มัน มัน มันยืดคอ สวัสดี คือตัวอะไรอะ ผมมองเห็นหน้ามันไม่ชัดอะ มันคือตัวอะไรนี่ โอ๊ยโอ๊ย อ้าว เดินชนตัวเหรอ เดินชนตัวเหรอ มันเขียนว่า ห้ามยิง ยิง ยิงตัวอะไร ตัวอะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ โค โคอาล่า ใช่ใช่ใช่โคอาล่า อันนั้นคือโคอาล่าใช่ไหม นี่ นี่ พลังการเดินชน นี่ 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 ห้ามยิงใช่ไหม ห้ามยิงใช่ไหม เราจะยิงละ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย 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 มันยิงแรงแสงเลเซอร์บีมใส่ผม เฮ้ย กูตายเลย มา มาสร้างพันธมิตรกับเรา ซะดีๆ ไอ้เจ้ามนุษย์ สร้างพันธมิตรกับเรา โอเค แล้วก็เก็บของเราจะไปแก้แค้นไอ้นั่นครับ มันบังอาจมาก เดี๋ยวเตรียมของอะไรก่อน ชวิ่ง ชวิ่งนี่ขึ้นไปนี่ จะไปแก้แค้นไอ้นั่น อืม เจอตูแน่ เจอตูแน่ ไอ้หมีโคอาล่า เฮ้ย ทุกคน เหมือนตอนที่เราทำลายอันนี้ดูเหมือนว่าเราจะได้ หีบสมบัติอะไรด้วย เฮ้ย เราได้ปืน ไรเฟิลหรือเปล่าหรืออูซี่อะไร เฮ้ย มันมีปืนเพิ่มให้ผมว่ะ เอาว่ะ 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 เสร็จตูแน่ บอกเลย เสร็จตูแน่ ผมได้รวบรวมพินพันธมิตรทั้งสองคน มาจัดการไอ้หมีโคอาล่าตัวนั้นแล้ว เพราะฉะนั้น เจอตูแน่ อยู่ไหนอะ อืม อย่าขวางทางหลบไป โอ้ย เครื่องผมไม่รู้เป็นไรทำไมแหลกมาก มาเจอตูแน่หมีโคอาล่า ตัวอะไรเนี่ย ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย มันคือตัวอะไรนี่ ขึ้นดิ ขึ้นดิ เออ ช่างมาเถอะ เออ มา เจอตูแน่ อยู่แล้วก็ สับตีนหมา โอเค ฟิง แล้ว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 ผมสับตีนหมาแล้วผมจะสู้มันยังไงอะ เอาตายอะเอาตายดิ เอา เอาจะสู้มันยังไงถ้าผมสับตีนหมาเอา อืม อืม จงเอาของมาให้ข้าซะดีๆ จงเอาของมาให้ข้า สิ่งที่ข้าจะได้นั่นก็คือ น้อยหน่า น้อยหน่าทำอะไรได้อะ ไม่รู้ รวบรวมไว้ก่อน เอาอาวุธมาให้ข้าซะดีๆ เราจะได้อะไรเอ่ย เราได้อูซี่ มา เอาอาวุธมาให้ข้า เอาอาวุธมาให้ข้า สิ่งที่ข้าจะได้นั่นก็คือ กุญแจ เฮ้ย ผมจำได้ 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 เหมือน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 มันมันต้องการกุญแจสามอันของอันเนี้ย เราต้องการกุญแจสามอันเพื่อให้แบบว่าเราปลดล็อกอันนี้ได้ แต่ตอนนี้เรามีหนึ่งอันละ ใช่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  มามามาผมผ่านระดับ E เรียบร้อย อูซี่อีกแล้วเหรอทำไมผมได้อูซี่เยอะจังอันนี้ ต้องไม่ใช่อูซี่แน่ๆ มันคือกุญแจ เฮ้ย อีกหนึ่งอันผมก็จะปลดล็อกอันนั้นได้แล้วนะ เออเออเออณตอนนี้ผมได้แม่สีนวลกลับคืนมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างได้สมบูรณ์มาก ทีนี้ผมก็เหลือแค่ให้เอาไอ้ข้างบนตัวดีให้เต็ม ทีนี้มันก็จะมีแกะออกมา แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีนอกจากนี้ไหมนอกจากแกะ ถ้าเราทำลายอันนี้ ระดับดีก็จะขึ้น นี่ยังไงมาแล้ว ตัวอะไรเนี่ย รถยนต์เหรอ มันจะเอาโพลริสแดตายแล้วกู ตายแล้วกู ขึ้น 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 ไหนไหนไหนดูหน้าตาของ Police Bear หน่อย ทำไมทำไมมันมาเป็นรถแท็กซี่อย่างนั้นน่ะ เฮ้ยมัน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 เป็นญาติฝั่งไหนกับชุนชุนชาวหรือเปล่าเนี่ย เออ เออแล้วผมไม่กล้าสู้ลงกลับมานะมาเผชิญหน้าเผชิญหน้า นี่นี่นี่ชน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 พลังแห่งการชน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  นี่ชนชนชนเป็นไงชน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 นี่นี่นี่เฮ้ย เฮ้ยมันมันมันสะทบสถานเลย ยิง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 เฮ้ย มันมันมาขย้ำผม ยิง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 อ้าวอ้าวอ้าวมันจะมาขย้ำผมแล้วยิงยิงยิงตาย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 แน่ตายแน่ตายอีกตัวหนึ่งเฮ้ยหนีหนีอย่าไอ้ตายตายตาย นี่นี่นี่อ้าว โอเค ทั้งเกมน่าจะไม่มีอะไรแค่นี้แล้วล่ะ นอกจากยิงนู่นยิงนี่แล้วก็เพิ่มระดับเหมือน จี ที เอ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอจบลงไป แต่อาจจะมี part สองผมอาจจะทำระดับ C ให้ขึ้นสุดแล้วก็ไปถึงระดับดับต่อไประดับอะไรอะ คาดการณ์ว่าน่าจะระดับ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  A เออใช่คาดการณ์ว่าน่าจะระดับ A เพราะฉะนั้น part สองเร็วๆนี้